นี่ดิ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมเก้าอี้จากไม้ไผ่ ซึ่งผมกำลังนั่งอยู่บริเวณนี้นะครับคือคือเก้าอี้ไม้ไผ่พับเก็บได้ นั่งนอนสบายนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า ผมใช้งานมาแล้วเจ็ดปีครับ เพื่อนๆจะเชื่อไหม แล้วความพิเศษของเก้าอี้ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะพับเก็บได้นะครับ สามารถพับเก็บได้นะผมจะพับให้ดูนะครับ ใช้มือซ้ายนะครับ ใช้มือซ้ายจับทางด้านนี้นะครับ แล้วก็มือขวาโน้มเข้าหากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขณะที่พับเราสามารถที่จะมองเห็นสายพานนะครับ จริงๆแล้วผมใช้สายพานเนี่ยขนาดหนึ่งนิ้วครึ่ง แล้วมาผ่าครึ่ง ยึดด้วยสกรูเกลียวปล่อยขนาด ห้าส่วนแปด ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ จะเป็นการใช้ไม้ด้ามขวาน ซึ่งเป็นท่อนๆ เรามาผ่าครึ่ง หนึ่งท่อนจะได้สองชิ้นนะครับ แล้วไม้บริเวณนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นไม้ไผ่สีสุก ชาวบ้านแถบอีสานเรียกว่าไผ่ลอดกอนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติก็คือมีความตันนะครับ ถ้าดูด้านหลังตรงนี้จะมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าไผ่เนี่ยจะมีลักษณะตัน แล้วทำให้เกิดความแข็งแรงนะ ส่วนไม้ยึดสายพานบริเวณนี้นะครับ ผมจะมีการเจาะรูเพื่อที่จะให้ทะลุมายังฝั่งนี้ จากนั้นก็จะมีการยึดสกรูเข้าไป อยากให้เพื่อนๆมาดูบริเวณที่เรามีการรอยต่อต่างๆนะครับ รอยต่อต่างๆบริเวณนี้นะครับ สามารถที่จะทำงานออกมาเนียบมากนะครับ ซึ่งการใช้งานมาแล้วเจ็ดปีถือว่าคุ้มมาก แล้วก็จะไม่มีมอดกัดกินบริเวณนี้นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับคนที่มองหาอาชีพ เชื่อไหมครับว่าตัวนี้ผมจำหน่ายในราคาเท่าไหร่ ราคาที่ตั้งไว้นะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาท ถ้าเปรียบเทียบกับบางคนอาจจะบอกว่าแพง แต่ถ้าเจ็ดปี สองพันห้าร้อย บาทก็ไม่แพงครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ